ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
โอ้โหเจี๊ยบเลยฮะ เฮ้ยเป็นไงคุณน้อง พี่เหมาไว้ให้น้องหมดเลยทุกห้อง พี่ครับไม่ใช่ที่เดิน
เอาเหรอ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 
นางแบบครับพี่ น้องต้องเลือกครับน้อง
แล้วนี่คือ
สปา
โอ้โหเฮ้ยทำไมชีวิตเราดีอย่างเงี้ยแล้วตัดกลับไปฝั่งโน้นอะ
สวยไหม
แก้เผ็ดคุณพ่อ
ตามสบายครับ พี่จะไปทางนี้ สุดยอด
เจอกัน
คุณบอกว่าอะไรนะ เพื่อนคุณเป็นเจ้าของเกาะ
เป็นเจ้าของหาดค่ะเหมือน day trip
อ๋อ day trip day trip
แล้วก็มี activity เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือคายัก
ครับ
แล้วก็จะเป็นดำสกูบ้าหรือจะเป็นดำ
ครับ
snorkeling หรือว่าคุณจะทำ para อะไรนะ
ทั้งหมดนี้น้องเคยทำมาหมดแล้ว
เกือบหมดแต่ว่ายกเว้น parasailing อย่างเดียวไม่กล้า
เดี๋ยวทำให้หมดเลย
พี่ไม่
วันนี้ ทำทุกอย่าง
ไม่ไม่นะไม่นะ
อะไรเล่า
เราไม่ได้เซ็นเอกสารมาทีนะ
ถึงแล้วอะไรนะ
ถึงละ Banana Beach
บานาน่าบีชเกาะเฮ
เกาะเฮ พี่ดูสงสัยไหมว่าทำไมมันดูเป็นแหลมๆอย่างนี้รู้ป่ะมัน inspire มาจากอะไร
inspire มาจาก
ให้ทาย
ลองคิดถึง ซิดนีย์โอเปร่า มันเป็นหลังคาซ้อนกันแล้วมีคนไปวาดล้อเป็นรูปเต่า
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เต่าขี่กัน
แต่เป็นสัตว์และเป็นสัตว์อีกอันหนึ่ง
ผิดหนึ่ง ปากนก
มีคน นกอะไร
อ๋อนกเงือกเกาะนี้มันเป็นเกาะ
มาจากคือเกาะนี้มีนกเงือกเยอะมากเดี๋ยวเดินไปเราก็จะเห็นนกเงือกค่ะ
ก็คือนกเงือกเป็นดัชนีวัดความสมบูรณ์ของป่า
ถูกต้อง
และป่าที่นี่มีนกเงือกเยอะแสดงว่าป่าที่นี่อุดมสมบูรณ์
เกาะเฮมีนกเงือกเยอะ สมบูรณ์
สุดยอดเลยอะ
ดูน้ำทะเลสิคะที่นี่จะเป็นสีเขียว
ใสเขียวเลยนะใช่ป่ะเนี่ย
อ่อนๆใครอะคะ
ดัง ใช่ เฮ้ยฟุกมากเลยอ่ะ
พี่ดังพันกรบุญยจินดานะคะ
โอ้ยเย่ มา
สวัสดีพี่ดังพันกรบุญย
เฮ้ยพี่ดัง
สวัสดีครับ
จินดาค่ะ
เฮ้ยผมรู้ละผมรู้เลยไม่อันนี้ไม่ต้องบอกไม่ต้องให้ทายแบบไอ้นกเงือกนะ
นะฮะ ทำไมพี่
เพื่อนที่เป็นเจ้าของกิจการนี้ที่เกาะเฮเนี่ยบานาน่าบีชเนี่ยก็คือดัง ดังทำไมดังเป็นคนที่ทำหลายอย่าง บ้านใช่ไหมด่าบ้านแกมา3 หลังแกยังมีรีสอร์ทมีอะไรแบบนี้
พี่ ตั้งแต่รายการพี่มาถ่ายดังเนี่ยเทปที่แล้วเนี่ยยังสร้างไม่ทันเลยบ้านเนี่ยจะให้เราเป็นเจ้าของที่นี่ได้ยัง
ครับ
นี่พี่ดังออกที่
ไง
ก็นี่ไง
นี่หมอชิตกี่ครั้งคะปีหนึ่งอะ
ปีหนึ่งอะฮะ
เยอะ
ก็จริงที่หมอคิดนี่ที่นี่หมอชิดนี่เป็นรายการพี่กับพี่ดูนะ
เยอะ เป็นปิ่นโตเป็นปิ่น
อ๋อ โอเ
เออ
โต
ค
เราต้องกินกันเป็นเรื่อยๆ
ไม่ใช่เพิ่งออก
มาเที่ยว
เดี๋ยวเอาใหม่เขาบอกว่าเพื่อนเขาเป็นเจ้าของนี่แล้วคุณก็คือเพื่อนเขาเพราะฉะนั้น
เพื่อนเขาเพื่อน
A เท่ากับ B B เท่ากับ C A เท่า
แล้ว เพื่อนเขาจะมีคนเดียวไหม
ใช่
นั่น
เพื่
อ่า
เฉลยคือ
อนชื่อ
ชื่อคุณม่อนค่ะ
ทุกครั้งที่เจอดังนะครับเขาจะต้องเป็นนี่ไงเห็นไหมมันต้องมี
ครับผม
ดู นี่
ฮะ
นี่น้องผมฮะ
ครับ
ไม่ใช่คนธรรมดานะคนธรรมดาทั่วไปเขาไม่ทำอย่างนี้กันเฮ้ยสวยสวยนี่สวย
สวยไหมพี่
สวยมากเหมือนแบบ
ฮะ
อยากทำบ้าง
เหมือนอินแดง
ก็ มาเที่ยวทั้งทียังไงเราก็ต้องดูดีเนอะถึงจะมาพักผ่อนหรืออะไรก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เป็นช่วงเราเพิ่งถ่าย MV น้องปอยไป
เพลงรักค่ะ
เพลงรักกับบอยซูเมนใช่ไหมฮะ
เฮ้ยคุณมีงานใหม่
ใช
มีงานให่ม่ครับผม
อินเตอร์มาก
โกอินเตอร์
อินเตอร์
ขอหมวกแล้วมันร้อน
ได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอางี้
<laughs> เดี๋ยวหัวไหม้
ตรงนี้รอไปคุยข้างในได้ไหม
รับรองเกสกับลิงจะต้องอึ้งว่าผมเนี่ยขนาดมาเที่ยวผมยังหางานได้อะ
ใช
อ่า
เดี๋ยวเราแอบไปเพราะว่าเราคุยเรื่องปอยโกอินเตอร์มา
่
อ๋อครับ
คุณด้วยผมรวมข้อมูลคุณไปอยู่ในตอนนี้ด้วยเลยโอเคไหม
อ่า ยินดีครับผม ยินดี
Let's go
ยินดีนะ ไปไหน
อ้าวยัง
ไปไหนฮะ
ไปขึ้น jet boat กัน
ไป
ไปเถอะนะเห็นแก่พี่
ไหนๆก็มาแล้วพี่
เราเป็นเหมือนเจ้าของบ้านพี่มาเที่ยว
ตอนนี้เรามาอยู่บนเรือ
ตอนนี้
เขาเรียกว่าเรืออะไรครับ
jet boat jet boat
เจ็ตโบ๊ทนะครับ
คือปอยงงมากว่าปอยโดนหลอกมาได้ยังไง
มันจะเป็นเรือที่
มันเป็นเรือที่ไม่ใช้ใบพัดเป็นใบพัดอยู่ข้างในตัวเรือเหมือนเจ็ตสกีดูดน้ำเข้าไปแล้วพ่นออกด้วยแรงดันน้ำ
เหมือนเจ็ต ฮะ
แล้วมัน
อ๋อ
ไป
เร็วมากเลย
ผลคือมันสามารถเลี้ยวหมุนไปหมุนมามันหมุนไปหมุนมาด้วยกัน
ไปไหม
จับ
ต้องสวดบทหลวงปู่ศุขก่อนนะฮะ
เมื่อกี้เขาไหว้พระเลย
อะไรนะ
บทหลวงปู่ศุข
อ่ะ
เนี่ยนะฮะเราไป
แต่ท้าจะต้องไป
กันแค่นี้เลย 3 คนไม่มีใคร
ทำไมเราต้องมาเล่นด้วยอ่ะ
เอ้าเพราะพี่อยากเล่นไงน้องไม่อยากเหรอ
น้องอยากดู
พี่ว่าไงอ่ะ
เหตุการณ์จากข้างบนอ่ะ
เล่นแบบนี้ มันก็คือ หมุนรอบตัวเอง รอบตัวเอง อ๋อมันหมุนเนี่ยที่ดังหนักแรงเลย ทำการหมุนรอบตัวเองได้ แล้วถ้าสมมติ มันเหมือนรถแข่งกลางขาไว้ดังกลางขา โอ้ยนี่ฮะ
พอแล้วใช่ไหม
เอามันยังเอาอีกเหรอ เป็นไง
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ไหม
ไม่ได้มึนหัวอย่างที่คิดนะคะ
เออไม่สนุกดีสนุกดี
มันดี
อยู่บนเรือนะครับ อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทนะฮะ ซึ่งเพื่อที่จะทำกิจกรรมพิเศษที่เขาเรียกว่า
พาราเซล
พาราเซลนั่นก็คือ
พาราก็คือร่ม parachute เนี่ยร่มเห็นมาตั้งแต่เด็กนะ
ใช่ ใช่
และจนอายุ50ยังไม่เคยขึ้นเลย
นางเคยแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไม่อยากขึ้นด้วย
แต่วันนี้ต้องได้ขึ้นฮะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ครับถ้าเกิดนางเป็นอะไรหรือหายตัวอะไรขึ้นมานะฮะติดต่อ
ให้มาหาที่นี่
ให้มาหาที่นี่นะฮะ
พร้อมเลยนะพี่พร้อมเลย
เดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นยังไง
เอาเลยป่ะ
คุณดูครับสู้สู้ครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเย้ วู้ โอ้ตอนนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศที่ เขาบอกว่าดูปลอดภัยมากเพราะมันจะค่อยๆขึ้นไปนะครับค่อยๆขึ้นไป ดูสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ก็สูงขึ้นอีกนะครับสูงขึ้นอีกเรื่อยๆนะครับทางเรือเราก็วิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆสปีดของเราก็เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะครับสูงขึ้นอีกครับสูงขึ้นอีกครับองศานะครับ
โอ้โหเห็นเรือไหมครับ เรือเหลือเล็กนิดเดียว เรือเหลือเล็กนิดเดียว
สูงนะครับไม่รู้ว่าความรู้สึกของคุณดูตอนนี้จะเป็นยังไงนะฮะเราไปถามความรู้สึกของคุณดูดีกว่าว่าข้างบนฟ้าเป็นยังไงบ้างครับพี่ดูครับ
รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นโอ้ยสูงสูงไปเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้ยสูงมาก โอ้ my god วิธีการก็คือ เรา ผมมีครูที่เล่นเรือใบอายุ60เขามาเล่นร่มบินผมมีความรู้สึกว่าเล่นแล้วมันจะเป็นยังไงตอนนี้ผมเล่นแค่นี้ผมก็รู้แล้วว่าผมคงไม่สามารถจะเล่นกีฬาประเภทนี้ได้ เขาบอกให้มองไปไกลๆโอ้ยมันโยกมันโยก อ๋อเขาตั้งใจ ให้ไปเรียนน้ำมันแกว่งมากเลยนะกลัวจริง
เอาจริง
ดังยังอย่าไปเลยพี่ว่าหัวใจวายแน่เลย
จริงเหรอพี่
จริงดังพี่เป็นห่วงดังนะไป
สนุกไหมอ่ะ
สนุกวิวสวยมาก
ไม่เอาจริงเอาจริง
พี่ร้องไห้อยู่บน
งั้นถ้าคุณต้องไปไหมเนี่ย
เมื่อกี้ผมหลอกน้องดังนะครับผมหลอกให้เขารู้สึกกลัวเท่านั้นเองจริงๆกันก็ไม่ถึง ใจเย็นสบายสบายดัง ดังโอเคนะ สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดัง ดัง คนที่กลัวความสูงก็จะมีปัญหาแบบเดียวกับผมเมื่อที่ผมขึ้นไปผมก็มีอาการแบบนี้แต่รู้สึกว่าน้องจะเริ่มร้องแล้ว เทว่า ไม่กลัวอ่ะมา
มัน smooth มากครับ เมื่อกี้ตอนขึ้นน่ะ ก็ทำสมาธิแล้วก็นั่งร้องเพลงไปเรื่อยๆใช้วิธีนี้แล้วก็เทคนิคก็คือว่า
อ๋อใช้วิธีนี้
ไม่มองล่างฮะ
มองไปไกลๆ
มองไปข้างหน้า แล้วก็อย่างน้อยคิดในแง่ดีว่าเฮ้ยเราครั้งหนึ่งเราได้ลอยฟ้าแล้วเราก็ได้แบบ ได้เหมือนนกที่บินไปแล้วก็แบบร้องเพลงของเราไป
แสดงว่าที่พี่แกล้งดังไม่ได้ผลใช่ไหม
ไม่ได้ผลพี่
โอ้โหน้อง
แล้วต้องขอขอบคุณที่นี่หมอชิตมากๆนะครับที่มีโอกาสมาให้ดังได้มีเขาเรียกมีประสบการณ์ที่แบบ
ครับผม สวยนะสวยจริงๆนะ
ไม่เคยได้ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้ทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างหนึ่งที่ผมพูดก็คือเราเข้าใจแล้วว่าว่าวมันรู้สึกยังไงตอนเราเล่น
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันอยู่อย่างนั้นนะโอ้ยอย่างนี้นี่เอง
ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่จะลงไปแล้ว อยากลง
นี่บ้านหนูนี่บ้านหนูอย่า
โยน โอ้โหโยนแล้วนะ
ย้อน
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนบ้านโดนบ้าน
โดนบ้านข้าได้ไงอ่ะ ข้าได้ไหมได้ไหม
โหมัน อันใหญ่มาก
น่าได้จ้า
เฮ้ยโหเวลาแกขีดให้มันอันเล็กๆหน่อยไม่ได้ไง
เอาไม่ได้เราเป็นสาวขายาวอินเตอร์
อ่ะ
น้องๆเป็นไงเป็นไง
แกโยน
เอา
อะไรอ่ะ
พักผ่อนโอเคยัง
แล้ว
จนนวดจนหลับจนตื่นเนี่ย จนสบายมากแล้วตอนนี้
ผมจะบอกคุณว่า
ใช่ตอนนี้
น้องปอยพาผมไปสนุกมากเลยโอเคเลยแบบว่าใช้ได้เลย
จริงเหรอ ไปที่ไหนมาบ้าง
ก็ไปเกาะของเพื่อนเขาไงเฮ้ยเซอร์ไพรส์ว่ะ
สะพายอะไรอ่ะ
เจอเพื่อนเขา
ฮะ
เป็นซุปตาดาราดังโกอินเตอร์
โอ้ไม่เอานะ
อ๋อ
ไม่เอานะ
อะไร
เดี๋ยวต้องไปพลิกแผ่นดินหาอะไร
พักเลย
ทำไม
วุ่นวาย
พลิกแผ่นดิน
เขาดัง
สัมภาษณ์ไหม
ฮะ
ไม่เอา
จะดังแค่ไหนอยากรู้จะดังแค่ไหน
มาเลยมาเลยมาเลยน้องมาเลย
โอ้ยตาย
นี่ไงดังไม่ดัง ดังไหม
อ้าวสวัสดีค่ะ
ดีครับพี่ดี
กลับก่อนแล้วกันโอ้ย
เห็นไหม
จะคุยอะไรกับมันไม่มีเรื่องแล้ว
ไปไหนล่ะ
อะไร
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไม่มีเรื่องคุยกับมันแล้ว
นี่ไงดังไหมดังพันกร
วันนี้น้องปอยพาไปเที่ยวมา
อ่า
ฮะ
ครับดังของจริงเลยดังพันกร
ดังไหม ดังของจริง
ชื่อดังเทปนี้สร้างบ้านไม่ทันจริงอ่ะ
นั่นไง
เที่ยวบ้านน้องปอยแทน
เฮ้ยแต่ผมเคยได้ยินข่าวว่าคุณเอาน้องปอยมาเล่น
เล่าให้พี่เขาฟัง
ใช่ครับเป็นผลงานล่าสุด
มันคืออะไรก่อน
มันเป็นโปรเจกต์พิเศษมากครับพิเศษสำหรับชีวิตดังมากเลยครับเป็นโปรเจกต์ที่มีโอกาสได้ร่วมงาน กับศิลปินระดับโลกที่เราไม่คาดฝันว่าเราจะได้ร่วมงานด้วย
บอยแบนด์
อ่า
คือ
Boyz II Men
Boyz II Men นั่นเองก็
เกสรู้จักแน่เลยเพราะเกสเป็นพวกสายดนตรี
ต้องรู้จัก ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะฟังตลอด
รู้จักใช่ไหม
เป็นพอล่าสุดอะปอยไปดูประกวด Miss Universe ที่ฟิลิปปินส์อะเขามาร้องเพลงเลยนะ
อ่า
ของ Fox เลยนะ แล้วคือปอยก็อยากจะตะโกนว่าฉันเล่น
อ่า
MV เธอ
เออ
เราแบบมีส่วนเป็นส่วนหนึ่ง
เออเออเออ
อ่ะแล้วมันอยู่ๆแล้วมาได้ไงคือ
มารวมมาเจอกันได้ไง
ใช่
เป็นความบังเอิญมากเป็นความโชคดีของเราคลื่นใหญ่มากเลยพี่ระวัง
เฮ้ยเราถอยไปหน่อยไหม เดี๋ยวคลื่นไม่ใช่หมาไม่ต้องวิ่งหนีขนาดนั้น เรามาพี่ดังไปเจอเขาได้คุณรู้จักเขามาก่อนไหม
ครับผม ไม่รู้จักพี่
รู้จักกันเป็นการส่วนตัวไหม
คือดังนะไม่เคยไม่คิดไม่คาดฝันเลยอะคืออยู่ดีก็มีเพื่อนดังโทรมาครับโทรมาหาดังคือตอนนั้นเนี่ยโทรมาคือทีก็โทรมาให้ดัง
อืม
รู้จักวง Boyz II Men หรือเปล่าในใจเราก็รู้สึก
อ่า
คงต้องชวนเราไปดูคอนเสิร์ตแน่เลยก็รู้จักอะไรเงี้ยแต่มันกลับผิดกับที่เราคิดไว้คืออยู่ดีเขาบอกว่า
อ่า
สนใจอยากร่วมงาน กับ Boyz II Men ไหม
ตอนนั้นรู้สึกยังไง
ตอนนั้นรู้สึกอึ้งก่อนอึ้ง stun
มันอำเราแน่เลย
ไปพักหนึ่งแล้วบอกโอ้โหมันจะเป็นไปได้ไงวะในใจ
ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเอางี้เดียว
เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตใช่ฮะแล้วก็
อ๋อเขาติดต่อมา
ไม่
นางก็เลยรวบรัดเลย
ออกมาเป็นเพลงชื่อ
เขาภาษาไทยชื่อเพลงรักครับเพลงรัก
เพลงรัก
จากวันที่เหน็บหนาวจากคืนที่ปวดร้าวกลับมีสีสันขึ้นมาอีกครั้งให้ฉันพร้อมก้าวไปอีกครั้งเพราะเพิ่งรู้ต้องใช้ชีวิตนี้เพื่อใคร
ครับผม
ภาษาอังกฤษชื่อ
Love ครับ
Love
ใช่ครับ
จะถูกนำเสนอไปกี่ประเทศ
ถูกนำเสนอไปด้วยกันทั้งหมด8ประเทศครับ มีประเทศไทยนะครับสิงคโปร์ อินเดีย อินโดนีเซียไชน่าไต้หวันมาเลและ
ฮ่องกง
นะฮะ
ก็คือเอเชียเกือบทั้งหมดอะแถวเนี้ยรอบๆเราเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
แนวเพลงเหมือนเดิมไหมหรือว่าแนวเพลงเปลี่ยนไปโตขึ้นหรือยังไงหรือ
คือ เอางาน Boyz II Men มาถอดรหัสว่าเฮ้ย keyword ของ Boyz II Men ที่เขาใช้คืออะไร และความเป็นเรามาใส่ด้วยกัน
ให้มันกลมกลืน
ใช่ครับผม
ใช่ คงนี้อีมาไงอาหมวยเนี่ย
มาพูดถึงมิวสิกวิดีโอ
คนนี้นี่เป็นคนแรกเลยพอนึกถึงมิวสิกวิดีโอปุ๊บก็นึกถึงน้องปอยเลยเป็นอยู่ใน สมองคนแรกเลยครับ
ดีแล้วถ้าเอาน้องเกรซไปเหนื่อย
โอ้ย
น้องมัน
จบเลยเพราะว่าน้องเกจะแย่งร้องอย่างเดียว MV จะไม่เล่นนะคะ
<laughs> คุณนี่เสียงดีมากนะครับ
แล้วใช่ครับ
ฮะ
สาธุค่ะ
ควรจะต้องมีซิงเกิลมีอัลบั้มบ้างนะฮะ
สัก บ้าง
คิดอยู่คิดอยู่
อืม
เป็นเรื่องของอนาคต
แต่เราไป
โอเค
ต่อไป
เล่น MV
มาเล่นให้ด้วยเดี๋ยวก่อน
มีปอ
ครับ
พอพูดถึง MV ก็ได้ข่าวว่าคุณน่ะ
ฮะ
ไม่จ่ายค่าตัวเขาเหรอ
อุ้ยตาย
เอาเป็นข่าวเหรอ
ใช
จ่าย่
อะไร
ไม่ได้ไม่จ่ายจ้ะ
ต้องอธิบายคือพี่ติ๊กเจษฎาพรเนี่ยเขาเล่นละครให้กับพี่ดาวพี่สาวของพี่ดังแล้วติ๊กเนี่ย
ต้อง ใช่ใช่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคุมร้องพี่ติ๊กร้องเพลงประกอบละคร
ประกอบละคร
อ๋อ
อืม
ครับ
ก็คุมร้องเสร็จปุ๊บก็เปิดเพลง Boyz II Men ให้ฟังพี่ติ๊กก็นั่งฟังฮะแล้วบอกว่าเอ้ย
เออ
เพราะดี
แล้วก็เลยมัดมือชกให้พี่ก็เลยว่าพี่สนใจเล่น MV ไหม
พร้อมสัญญาให้เซ็น
<laughs>
แล้วมีคนมายืนประกบนี่สัญญาครับคุณติ๊ก
เออ
อ้าว
แล้วก็พี่ติ๊กก็โอเคครับพอแล้วก็
ก็คือเราให้แต่ติ๊กเขาไม่อยากรับเขาอยากเล่นเรื่องนี้ให้คุณใช่ไหม
ให้ครับให้ นางก็รู้สึกว่าอย่างนั้นครับก็ต้องขอถ้าพี่ติ๊กชมอยู่ก็ต้องขอขอบพระคุณด้วย
ผลที่ออกมาเป็นไงทั้งเพลงทั้งมิวสิก
กระแส เป็นไงคะ
กระแสก็ดีมากครับนะ
ใช่เพราะว่าพอนึกถึงพี่ดังนะตั้งแต่สมัยไหนนะเขาจะหลังๆมาเนี่ยหลายๆปีมาก็จะเป็นเพลงแนวตบตีความรักแย่งชิงกันตลอด
ใช่ ครับ
แรงๆ
ฮะ
แล้วมิวสิกวิดีโอก็จะแซ่บๆก็ตามนำนางเอกตัวแม่มาตบตีกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยจนมาถึงเพลงนี้ก็เปลี่ยนแนว
ครับผมอันนี้นาง เพลงนี้นางก็รู้สึกว่าด้วยความที่มันจะต้องไปหลายประเทศด้วยอะไรเงี้ยนางก็มองหลายๆอย่างนางก็มองว่ามันเป็นเพลงรักด้วยครับก็เลยมองว่าอยากได้งานภาพที่มันได้เป็นแบบ direction ที่มันดูเป็น
เป็นหนัง
art แล้วเป็นแบบเรื่องบางๆแต่แบบแฟชั่นนะครับแล้วภาพแล้ว
อืม ดูแล้วแบบสวยละมุนมาก
MV ก็จะเป็นเหมือนในยุคประมาณสิ้น period
ก็พอทีมงานยุคนั้นป่ะ
สงครามโลกครั้งที่สอง
นี่ก็เป็นงานหนึ่งของน้องดังนะครับที่เหมือนกั่บพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งว่า
ใช
ครับผม
มีโอกาสได้ทำก็ต้องลองทำดู
อืม
ครับผม
แล้วก็ภูมิใจด้วยเฮ้ยคุณเห็นตอนผมไปเกาะเฮยัง
ไหนพอดูหน่อยเฮ้ย
เฮ้
อ่
ย
เสีย
า
เป็นไงล่ะ
ดายไหมเสียดายไหม
เฮ้ยไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อโอ้ยน่าสนุกอ่ะ
บานาน่าบีช
นี่ไง
น้ำใสไหมน้ำใสไหม
ใสมากอ่ะ
เออ
อดดู
รู้งี้เราตื่นให้ทันเขาดีกว่า
เอ้ย
พี่ชวนแล้วน้องบอกน้องอยากพักผ่อนไง
อ๋อ
พี่บอกเลยพี่ลิงพลาดมาก
อืม
อืม
อืม <laughs> ชุดใหญ่ชุดใหญ่อืม
อะไรวะ
จัดนะให้พี่เขาเลย
จัดเลยใช่
สมนาคุณพี่เขาอุตส่าห์ออกไปเหนื่อยตากแดดตากฝนตากลมมาให้
ใช่
จัดอะไร
พวกเรา
แล้ว
อ่ะจัดอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
อาหาร จัดให้ระดับภัตตาคารเลย
ทำให้ด้วยความรัก
ไหนอ่ะ
น้อยคนจะได้กิน
คือต้องมีโชคด้วย
และสุดยอดอาหารทะเลของที่นี่มีที่เดียว
เคยชื่อ
ของที่นี่เลยนะของหาดไม้ขาวเนี่ย
ด้วย มีที่เดียวที่หาดไม้ขาว
แน่
ชิม ผมจะเคยชิมได้ยังไงคุณดังต้องระดับคน
ไม่ก็เรา
ใช
มีบุญญาธิการ
่
เดี๋ยวเรา 5คนก็รีบไป
ต้องพวกคุณเท่านั้น
ไม่
กันเลยสิ
ไม่ผมไปผมก็ไม่ได้กินเพราะว่ามันได้มีเยอะมันมีน้อย
ถ้าก็ ถ้าระดับคน
ไม่ต้องไม่ต้อง
หมายถึงว่า5 คนไม่พอมีน้อยกว่า
มี
ใช
5 กินได้กี่ค่น
น้อยมีน้อยกว่าห้า
กินได้กี่คน
สามคน
3
สามคนอย่างเดียวที่ขอคือแค่เวลากินปั๊บเนี่ยคำแรกให้นึกถึงน้อง
ผมจะนั่งรอพี่กับเนี่ยนั่งรอพวกพี่ตรงนี้เลยให้พี่ไปกิน
น้ำตาจะไหล
อ่ะ การพี่เราก็มาด้วย
เอาเถอะเก
ๆเออ
กันนะพี่
ตเรา
ยังไงมื้อนี้เราก็กะเพราไก่กันละกัน
ไม่ต้องอะไรมากหรอก
ง่าย
งั้นนี่พี่กินแล้วพี่มาเล่าให้ฟัง
ได้เลย
ๆได้เลยค่ะ
ขออนุญาตเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนชุดนิดนึง
ครับ
เสื้อผ้าแป๊บ
คนดีว่ะ
หิวเอา
ได้มันได้อยู่แล้วสำหรับพี่อ่ะ
คนดีจริงๆว่ะ คนดี
มันอะไรก็ได้
ผมว่าปอยได้ว่ะไปดูดิ
พี่ดังสู้สู้
เป็นตัวอย่างให้กับน้องๆได้ไหมนะครับ
งั้น
สองตัว สองตัว